นอกจาก Apple จะปล่อยอัปเดต iOS 14.3 กันแล้วเนี่ย ซึ่ง iOS นี้มันก็จะจำกัด iPhone ให้อัปเดตนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหม่ๆ แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับใครที่ใช้รุ่นเก่าทาง Apple ก็ได้ปล่อย iOS 12.5 มาให้พวกเราดาวน์โหลด จะมีอะไรใหม่ไปชมกันเลย สิ่งใหม่ใน iOS 12.5 นี้ที่น่าสนใจเลยเนี่ย ก็ฟีเจอร์แจ้งเตือนสัมผัสเชื้อโควิด -19 ที่อนุญาตให้เจ้าของ iPhone เปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 โดยจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของหน่วยงานด้านสาธารณสุขทั่วโลกเลยนะครับ และก็จะอัปเดตด้านความปลอดภัย iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยควรอัปเดตไว้เลยนะครับ เพราะเขาทำมา support โดยเฉพาะ เครื่องที่สามารถอัปเดตเป็น iOS 12.5 ได้เนี่ย ก็จะมี iPhone 5s iPhone 6 iPhone 6 Plus iPad Air รุ่นที่ 1 iPad mini 2 iPad mini 3 และ iPod Touch รุ่นที่ 6 สามารถเข้าไปดาวน์โหลด iOS 12.5 ได้ที่ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดเลยนะครับ จากเครื่องของคุณ หรือจะไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ ใครที่อยากให้ iPhone ของคุณปลอดภัย ถึงแม้ว่าเครื่องจะเก่าควรจะอัปเดต iOS นี้ไว้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเครื่องคุณ แต่ถ้าใครอยากอัปเดต iOS 14.3 เนี่ย อยากรู้ว่ามันมีอะไรสำหรับเครื่องคุณที่ support นะ ผมแนะนำเลยควรจะดาวน์โหลดยิ่ง iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max เนี่ย ควรโหลดเลยเพราะมัน support เกี่ยวกับ Apple Pro RAW ถ้าใครเครื่องยังไม่ถึงก็แนะนำ iOS 12.5 ไปก่อนนะครับ ต้องอยู่ในรุ่นที่เขากำหนดด้วยนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว